สัญชาตญาณเลือกถูกเมื่อต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ เมื่อต้องตัดสินใจเลือกครั้งสำคัญ มักมีหลายสิ่งบีบคั้น ไม่ให้คุณมั่นใจว่าเลือกผิดหรือเลือกถูก เช่นเสียงยุกับเสียงค้านรอบตัว แรงดันให้อยากลองกับแรงผลักให้ท้อถอยในตนเอง ข้อมูลแง่ดีกับข้อมูลแง่เสียสารพัดด้าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความไม่รู้ว่าเลือกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าทุกคนรู้หมดว่าเลือกทางไหนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โลกคงมีแต่ความเจริญ ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยผู้คนหน้าตาสมหวัง เพราะคงไม่มีใครเลือกให้ตัวเองต้องมานั่งเสียใจกันทีหลัง มีแต่คนเลือกให้ตัวเองดีใจในที่สุดกันทั้งนั้น ยิ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมากขึ้นเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้ว่าการวางแผนอย่างชาญฉลาด การศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ ไม่ได้ช่วยให้คนเราเลือกถูกทุกครั้ง คุณต้องมีสัญชาตญาณเลือกถูกติดตัวอยู่ด้วย เพื่อจะปลุกสัญชาตญาณดังกล่าวให้ทำงาน ตั้งต้นคุณต้องไม่กลัวความผิดพลาด หรือจะพูดให้ชัด คือยอมผิดบ่อยๆ กับทั้งทำใจเปิดหูเปิดตา ดูเหตุผลของความผิด และกระทั่งพร้อมยืดอก รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น จิตจึงค่อยๆเข็ดหลาบกับการเหนื่อยเดินผิดทาง พร้อมกันก็เก็บข้อมูลภาคสนามได้มากขึ้นเรื่อยๆไปด้วย กระทั่งฉลาดคิดฉลาดเลือกให้ถูกไปเองได้ และเพื่อให้เลือกถูกได้เองง่ายๆเกินครึ่ง คุณต้องสร้างรากฐานความถูกต้องให้กับสัญชาตญาณด้วย สัญชาตญาณคือการรู้เองไม่ต้องเค้นคิดให้มาก ส่วนความถูกต้องหมายถึงความไม่เดือดเนื้อร้อนใจ หมายถึงความเบากายสบายใจ พูดง่ายๆว่าถ้าเล็งเข้ามาที่ใจ คุณจะได้รากฐานความถูกต้องที่แท้จริงไปเอง เพื่อให้เกิดสัญชาตญาณหรืออาการรู้เองขึ้นมาได้ คุณต้องฝึกคิดเองในเรื่องที่ชวนให้รู้สึกดีๆ และเพื่อประกันว่าที่คิดเองนั้นดีจริง ก็ต้องดูหลักฐานเป็นความเบากายสบายใจของคนอื่น ไม่ใช่เอาความมั่งมีสีสุขของตนเองเป็นเครื่องชี้บอก นั่นทำให้มองได้ว่า ถ้าชอบกลั่นแกล้งคนอื่นให้เดือดร้อน ถ้าชอบใส่ไคล้ให้คนอื่นเสียหาย ถ้าชอบด่าคนอื่นเอามันโดยไม่ต้องรู้อะไรจริง ถ้าชอบด่วนตัดสินคนอื่นไว้ก่อน ไม่รอศึกษาให้ดี ก็เท่ากับชอบทำเรื่องเสื่อม ชอบทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ โดยไม่ควรจะต้องเป็นทุกข์ และนั่นเองคือเหตุให้สัญชาตญาณของคุณโน้มเอียงไปทางเลือกผิดมากกว่าจะเลือกถูก เมื่อใดตั้งใจเป็นเด็ดเป็นขาดมีแก่ใจคิดเองว่าคุณจะไม่จงใจเบียดเบียนให้ใครๆต้องเดือดร้อน หากทำได้จริง คุณจะรู้เพิ่มขึ้นทุกวันว่า นี่เป็นชีวิตที่ดีชัดๆนี่เป็นจิตที่สว่างชัดๆนี่เป็นทางแห่งความสุขชัดๆชีวิตและจิตใจของคุณจะพัฒนาเป็นรากฐานให้เกิดสัญชาตญาณเลือกถูกขึ้นมาได้เอง แม้มีความเดือดร้อนดักรออยู่ข้างหน้า จู่ๆคุณก็จะเกิดการไหวตัวเลือกที่จะหลีกเลี่ยงได้เอง หรือแม้จะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ ก็เหมือนเลือกทางถูกได้ง่ายๆเองโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ กับการตีตนไปก่อนไข้ให้เปลืองแรงเปล่า